ได้หลาย ทีวีนะครับวันนี้
เขาท่าเขาท่า
ครับผมกรฮักเหตุผลเหนือชีวิตครับ ไล่สดเด้อพี่น้องเฮา ได้ปลาอย่างแน่แล้วครับเนี่ย
ตอบเลยตอบเลย
มาได้ตอนไหนครับ น้ำมาจากมือแล้วครับเนี่ย สองมือแล้วเนาะ มันเคยล้นถนนโอ้ยบ่ต้องถามครับพี่น้องล้นถนนบ่พุ่น ทางสิไปกู้ดอนสร้างนี่ล้นแล้วครับพี่น้องเฮา โอ้ถือโอกาสไล่สดเด้อพี่น้องบ่ได้พ้อกันดน เอาไหมเอาไหมครับปลาไหลโคกไหม
ปลาไหลมีเจ็ดปอ
เฮ้ย
ครับผม
ปลาใส่เปิดเบิ้งเอียนนะครับ
ไปเมืองเย็นครับผม
นี่เด้อพี่น้องเฮาปลาไหลปลาไหล ปลาไหลนะครับผม
ครับ
โอ้มาอันนี้ยก เขาเอิ้นว่ายกไอ้ สอนหยังก่อ เอาพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่กะทักทายกันได้เด้อนะครับผมไลฟ์สดครับ แต่ที่ผมไปหากินน้ำงัวน้ำควายดนแล้วมื้อนี้มาเอาน้ำข้นนะครับเพราะว่า มาเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮาโอ้เพิ่นบ่ ดังไฟจี้ป่าแถวนี้บ่ครับนี่บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเด้นี่ เอาพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่กะทักทายกันได้คุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาตอนนี้เบิ่งกันมีเพื่อนเฮาเข้ามาอยู่7คนครับ โอ้ได้จักโตนี่ โอ้น้ำมาสองมือแล้วบ่ครับผม
ครับครับผมครับ
โอ้เอาตักอีกวะนี่
ตักครับผม
เอาตักเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางพี่ครับพี่น้องเฮา อันนี้เป็น น้องไส้นะครับพี่น้องเดี๋ยวประเทศค่ายล็อกแล้วสิไปเรียนทางฟังเล่าน้ำกันเนาะ เอาผู้ใดทักทายมาสวัสดีครับนะครับผม
สวัสดีครับ ผมบุญว่า กันได้
ท่วมแถวไหนครับแถวแก้งน้ำตอนเด้อครับแก้งตอนอันนี้ขึ้นบ้านเล่าพ้นท่องสิไปบ้านหว่าสิไปบ้านดอนสร้างนะครับผม ทางนี้สิไปกู้ดอนสร้างครับ น้ำท่วมมาสองคืนแล้วเด้อน้องเฮาเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ เดี๋ยวมาให้เบิ่งให้เบิ่ง
ครับยก ย่อ
โอ้เล่นน้ำแล้วก็โยกย่อเด้อโอ้ยมันคือสิลุยไปได้เนาะบัดนี้ คุณผู้เฒ่าผมก็ ใส่ชุดทำงานเด้อพี่น้องเฮาลุยน้ำไปบ่ได้เด้นี่ นี่ล้นสะพานแล้วนะครับผม <coughs> ล้นสะพานแล้วนะครับพี่น้อง นี่ล้นสะพานแล้วแต่ว่าโอ้จังใดล่ะคันมันได้มาแล้วก็ส่งสิอยากถอดรองเท้าลุยไปอยู่เด้ <laughs> น้ำมาเลยพี่น้องเฮาเอาคุยกัน สวัสดีครับอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นครับผม ตำบลดอนสร้างเด้อพี่น้องเด้อ คุณทางคุณเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่นะครับผม นี่ เดี๋ยวรถเพิ่นมาเฮาก็หลีกทางให้เพิ่นจักหน่อยครับ โอ้ยบ่ได้ใส่ชุดทำงานเด้อพี่น้องมื้อนี้รองเท้าก็ใส่สิลุยลงไปจักใดล่ะ อยากไปเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งครับผม โอ้ยเนาะเสียดาย <laughs> มันเคยท่วมจังซี่บ่ไอ้
มันท่วมครับแต่ว่าขนาดเขาเจ้ายกถนนขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยกถนนแล้วเนาะ
ครับ
ปีนี้ยังท่วมเนาะ
ครับ
โอ้น้ำอันนี้คือฟังนี่ก็คือแก้งน้ำตอนเด้อพี่น้องเด้อ แก้งน้ำตอนนะครับผมนี่ก็เป็นห้วย คลองที่ไหลมาจากทางบ้านผมนะครับก็คือตอนนี้น้ำเราทางไปน้ำไปทางในเมืองนั่นก็น้ำซี่หนุนเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้ำซี่หนุนขึ้นมาก็ท่วมนะครับผม น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้ยอยากไปเบิ้งเขาเจ้ายกสะดุ้งนะครับพี่น้องเฮา เดี๋ยวจักน้อยก็พี่น้องเฮาสิเห็นช่องเหตุผลเหนือชีวิต ก็สิกลับขึ้นมาหาเรื่องเล่าวดีๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ้งคือเก่าแหละครับแต่ว่าช่วงบางหันก็พักไปนะครับ พักไปเบิ้งพี่น้องเฮา ไปเบิ้งพี่น้องเกษตรกรเฮาไทย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับผม โอ้ยอยากไปเบิ้งเพิ่นตึกสะดุ้งเด้ไปบ่ได้ น้ำขึ้นนะพี่น้อง โอ้ท่วมพุ่นครับทางพี่ก็เต็มเลย
พี่เหมียวอยู่ศาลาแดง
นี่นะพี่น้องเฮาท่วมหมดเอาเศร้าตักแล้วบ่ครับ
เข้าเมียกันครับ
เศร้าเมื่อยก่อน
ครับเอาแบบเสียงครับ
โอ้ โอ้บ่มีผู้เฒ่ามาดังไฟจี้ป่าเนาะ
เสียงไปถึง
พุ่นเหรอ จังได๋สิไปฮอดละบัดนี่ <laughs> ไป
ไปมันรถไป
พุ่นล่ะบ่มันคือส่งตักเอาตักเอา
มันกันนั่นครับไปตัว
ท่วมฮอดไสครับฮอดบ้านใดนี่
ไอ้นี่เพิ่นปิดทางออกไปทามซี่ไปมันสิไปน้องบั
คือปิดเลยแม่นบ่ครับ
วดิน ครับเพิ่นปิดเลย
ไปหนองบัวดีมีนี่ไปบ่ได้แล้ว
ครับรถไปกลับมาคือเก่า
อ๋อไปได้กลับมาท่วมถนนเลยเนาะ
ครับว่าทางหลวงเขาเรียนทางเขามา
อ๋อครับครับครับอันนี้แสดงว่าออกมาจากบ้าน ออกมาจากบ้านฟ้าเหลี่ยมออกมาจากบ้านดอนสร้างเนาะนี่
ครับไปสร้างปลาเหลี่ยมปลาสังน้องฮี่น้องโพจะข้ามไปน้องบัว
โอ้ ครับผม อันนั้นคือไปบ่ได้
ครับเพิ่นปิดแล้วมองข้ามที่
โอ้ ปิดแล้ว ครับผม อ๋อโอเคโอเคครับผม โอ้นี่ครับก็นี่เด้อน้ำใจคนไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ทางเดียวกันไปน้ำกันครับนี่ เพราะว่ายางไปนี่มัน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมันไปบ่ได้เขาก็ต้องซอยกันไปน้ำกันจังซี่ล่ะพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่กะ นะครับผมจริงๆผมอยากไปเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งอยู่พี่น้อง พุ่นอยู่ไกลๆพุ่นนะครับผมแต่ว่า โอ้ยผมก็ใส่รองเท้าใส่ชุดทำงานนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็คือช่วงเที่ยงเด้อพี่น้อง เที่ยงครึ่งนะครับผมก็ออกมากินข้าวกันแล้วออกมา เบิ่งได้ยินว่าน้ำแกงน้ำตอนล้นแล้วนะครับผม พุ่นเพิ่นยกสะดุ้งอยู่ทางพุ่น พุ่นนี่อย่าไปเบิ่งเพิ่นเอาปลานะครับ โอ้ยได้สิไปได้เลย <laughs> ถอดรองเท้าลุยเลยติ
ได้ว่าพยาบาล
ได้บ่ตา
บ่ ว่านี่คือ
ติ เอาพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ก็คุยกันทักทายกันได้ครับ แต่ก่อนนี่ขนาดยกถนนขึ้นแล้วยังท่วมเนาะครับ ป๊าด คักอีหลีครับพี่น้อง นี่บริเวณนี่ทางนี้ก็สิไปกู้ดอนสร้างครับ ปีนี้เพราะว่าอยู่ไสล่ะครับกระทบหมดละน้ำท่วมหมดเบิ่นว่าแต่ชัยภูมิครับ ทางชัยภูมินี่ลดแล้วเด้พี่น้องอันนี้มาขอนแก่นครับ อันนี้จากขอนแก่นก็สิไปพุ่นละบานนี่ สารคามร้อยเอ็ดพุ่นแล้ว โอ้ท่วมคักท่วมเนี่ย โอ้เศร้ายกแล้วบัดนี้
เห็นเนาะ
<laughs> เศร้ายกแล้ว
เขาไปเอาเสียกด้วยครับ
โอ้ไปเอาเสือกอยู่เนาะ
เอาเสียกไปดึงครับ
เอาเดี๋ยวพี่น้องเฮาผมหาทางไปเบิ่งไอ้เพิ่นยกสะดุ้งอยู่หม่องอันน้ำเลิกๆก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เฮาไลฟ์สดนี่เฮาก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวยังกลับมาพ้อกันใหม่ตอนคลิปอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศไปครับ ผู้สาวบ่ทันไปโรงเรียนติโรงเรียนบ่ทันเปิดติ มัธยมเปิดแล้วเด้โรงเรียนแหมคือนั่นพากันไปแท้ <laughs> โอ้ <laughs> ผู้สาวส่ำน้อยอยากอายกล้องนะครับพี่น้องเฮา โอ้เป็นไรยาวๆเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวพักกล้องนะครับพี่น้องเดี๋ยว ผมสิหาทางลงไปเบิ่งเพิ่นในตึกสะดุ้งอยู่หม่องน้ำเลิกๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเป็นคลิปอีหลีเลยนะครับตอนนี้เฮาก็พักไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อกี้ยังหวังว่าได้อยู่ไหม